สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นการขับเคี่ยวระหว่างสามม้าเต็งเชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลแม้ว่าจะมีเวสต์แฮมเข้ามาเกี่ยวข้องในการติด top four ในครั้งนี้แต่ไม่มีใครเชื่อน้ำยาเวสต์แฮมว่าจะลุ้นจนกระทั่งนัดสุดท้ายของซีซั่นนะครับ เรื่องราวของเชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลหลายคนเฝ้าจับตานะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและแน่นอนครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมกูรูบางคนบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าจะได้ลุ้นจนถึงนัดที่สามสิบแปด ทำไมแมนซิตี้ถึงกลายเป็นตัวเต็งหนึ่งทั้งๆที่ณเวลานี้พวกเขาไม่ใช่จ่าฝูงทำไมเชลซีอาจจะวืดในบั้นปลายก็ได้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันนะครับในการ support อีกา Channel กันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ขอบคุณซูซูกิ
ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปี กับแคมเปญพิเศษ SUZUKI DealDDay ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้า พร้อมรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท และรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท พิเศษสุด ทดลองขับรถยนต์ซูซูกิรับของสมนาคุณฟรี จำนวนจำกัด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อันดับตารางคะแนนเรียลไทม์ตอนนี้เชลซีคือที่หนึ่ง ยี่สิบหกแต้มซิตี้กับเวสต์แฮมเท่ากันที่ยี่สิบสามและลิเวอร์พูลครับอยู่ที่ยี่สิบสองกับช่องว่างระหว่างหนึ่งกับสี่ สี่คะแนน ดังนั้นถ้าถามว่าออกซองมาโค้งแรกของฤดูกาล ใครจะเป็นแชมป์บอกเลยว่าตอบยากนะครับเพราะหนทางยังอีกยาวไกลยังมีอีกหลายเกมในการไล่ล่าแต่ทีนี้ครับเรามาดูจุดบกพร่องของแต่ละทีมดีกว่าละเว้นเวสต์แฮมเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ ไม่มีใครเชื่อครับว่าเวสต์แฮมจะเป็นเหมือนเลสเตอร์ในปีนั้น แม้ว่าตอนนี้จะติด top four แต่เดี๋ยวสักพักพวกเขาก็จะค่อยๆหล่นลงมาตามแรงเสียดทาน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมกำลังที่ไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับเชลซีซิตี้และลิเวอร์พูลครับดังนั้นละเวสต์แฮมเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ ทีนี้มาโฟกัสกันที่สามทีมในตำแหน่ง top four มันมีกูรูบางคนที่ผมได้คุย ไม่ว่าจะเป็นกูรูรุ่นพี่กูรูรุ่นเดียวกันและ commentator รุ่นน้องครับก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มีศักยภาพดีพอในการลุ้นแชมป์แต่มันมีอะไรบางอย่าง ที่เรารู้สึกได้ว่านี่อาจจะไม่ใช่ปีทองของลิเวอร์พูลก็ได้ มีอะไรบ้างล่ะครับในเรื่องของลิเวอร์พูลเอาแน่นอน เกมรับในปีนี้แม้ว่าจะมีเซนเตอร์สี่คนสังเกตไหมครับ ฟานไดค์มาติปโกเมส และโกนาเต้แต่ซีซั่นนี้เนี่ย ทดแทนกันได้ใช่ครับ แต่ลึกๆแล้วนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเกมรับของลิเวอร์พูล ไม่ได้เหนียวแน่นและก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับปีที่พวกเขาได้แชมป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจอคู่แข่งที่เจอจุดอ่อนของหงแดงหรือว่าจุดเปราะบางที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของลูกกลางอากาศ ลูกกลางอากาศ เป็นจุดเปราะบางที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูง่ายเกินไป นะครับเราได้เห็นว่าในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก็ดีเกมกับเวสต์แฮมก็ดีที่เสียประตูแบบไม่น่าเสีย ก็มาจากการป้องกันลูกกลางอากาศที่ไม่เนียบพอ รวมไปถึงในเคสที่ว่าคู่แข่งเลือกเจาะจุดเปราะบางตรงที่เกมริมเส้น เกมด้านข้างของลิเวอร์พูลเนี่ย เทรนต์ไม่ใช่ฟูลแบ็กที่เล่นเกมรับได้เนียบ ร็อบโบบางครั้งเขาเสียสมาธิ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดเปราะบางที่ลิเวอร์พูลต้องระวังครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ได้เห็นได้ว่าแม้ว่ามีบางเกมที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องของเกมรับ แต่พวกเขายังได้เกมรุกคอยช่วยเหลือคอย support เกมรุกของลิเวอร์พูลดีมากครับ ขยันทำงานกันมากแล้วช่วยกันผลิตสกอร์อย่างต่อเนื่อง อย่างในเกมที่แพ้กับเวสต์แฮมนั้น เกมรับเนี่ยมีความเปราะบางแน่เสียประตูแบบไม่น่าเสีย แต่ก็เกือบจะเอาตัวรอดมาจากลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมเหมือนกัน เพราะเกมรุกมีมาตรฐานและมีความดุดัน ถ้าหากคมกว่านั้นหน่อยเชื่อว่ามีแต้มกลับบ้านนี่คือจุดที่กูรูหลายคนมองว่าเกมรับ ซีซั่นนี้ มันดูแปลกๆต่อมาคือในเรื่องของการเล่นเกมรับ จากในแดนกลางเราก็ได้เห็นครับว่าเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลขาดความเด็ดขาดไปหน่อยครับในเรื่องของการตัดเกมในจังหวะที่ต้องตัดในเรื่องของการทำฟาวล์ในจังหวะที่ต้องทำฟาวล์แต่ทำฟาวล์แบบไม่น่าเกลียดในขนาดนั้นนะแต่เป็นการเบรกเกมคู่แข่งก่อนที่จะไปทะลุถึงเซนเตอร์ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ กูรูบางคนบอกว่าเฮ้ย ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นใสสะอาดเกินไปหรือเปล่า ต่อมาครับประเด็นของอะไรประเด็นของการที่ลิเวอร์พูลเนี่ย มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ ผู้เล่นบาดเจ็บที่เราก็รู้เลยว่าเออซีซั่นก่อนเนี่ย คือเซนเตอร์ เซนเตอร์นี่สลับสับเปลี่ยนกันเยอะมากครับสิบกว่าคู่ แต่พอซีซั่นนี้เซนเตอร์ไม่ใช่ปัญหา ปัญหามันอยู่ที่แดนกลางพอแดนกลางไม่ได้มีตัวแทนของจินี่มาราดุมพอฮาวิเอเลียสเจ็บไป นบีเกต้าไม่สมบูรณ์เตียโก้ยังไม่สมบูรณ์เกิร์ติสโจนอาจจะมีการเจ็บ เฮนเดอร์สันเช่นกันคือมันขาดความสมดุลภายในแผงมิดฟิลด์ครับ ไม่ได้เล่นในตัวที่ สมบูรณ์พร้อมที่สุดแบบต่อเนื่อง มันเลยทำให้เกมของลิเวอร์พูลขาดความสมดุลไปส่วนข้างหน้านี่ไม่ใช่ปัญหาในช่วงณเวลานี้ จนกว่าศึกแอฟริกันออฟเนชั่นคัพจะมาถึงในช่วงเดือนมกราคม แน่นอนครับมาเน่ซาร่าหายไปแน่ ไอ้ตรงเนี้ยฮะ ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเดือนธันวาคมกับเดือนมกราคมที่มันคาบเกี่ยวของความเป็นโปรแกรมที่มันถี่ยิบมาก ถ้าขาด ซาร่ากับมาเน่ไปเนี่ยโอ้โหอันนี้บอกเลยว่า ส่งผลกระทบแน่ๆเพราะว่าทั้งซาร่ามาเน่ก็ช่วยกันผลิตสกอร์ช่วยกันแอสซิสต์รวมไปถึงการคุกคามปั่นป่วนจู่โจมแนวรับฝั่งตรงข้ามแล้วถ้ามีโจต้ามีฟิมิโน่ถือว่าดีแล้วใครล่ะครับจะเป็น partner สองคนนี้ แล้วเป็นสองคนที่เจ็บไม่ได้ด้วยนะครับ แบนก็ไม่ได้ด้วยนะครับในช่วงเวลาที่ซาร่ากับมาเน่ไม่อยู่ โอริกี้ล่ะฮะคุณจะฝากความหวังที่โอริกี้ได้นานขนาดไหนทาคุมิมินามิโน่ล่ะครับจบสกอร์ได้คมขนาดไหน เชมเบอร์เลนล่ะครับ สามารถเป็นตัวความหวังได้หรือเปล่า ไอ้ตรงนี้มันเลยทำให้มีบางส่วนบางจุด ที่หลายๆคนรู้สึกได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้อง peak จริงๆเนียบจริงๆครับถึงจะเป็น แชมป์ในฤดูกาลนี้ได้และอย่าลืมนะ ถ้ามองถึงขุมกำลัง คุณภาพเชิงลึกลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลเป็นรองทั้งสองทีมนี้นะครับ เพราะว่าตัวจริงสำรองเนี่ย มันใช้ได้ไม่ทุกตำแหน่ง นั่นคือเรื่องที่ทำให้กูรูลูกหนัง เหมือนจะไม่ได้มองลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่ง ในการลุ้นแชมป์ครับ ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า ส่งคอมเมนต์เข้ามาทีนี้มาดูครับดูเชลซีบ้างทำไมเชลซีถึงได้รับการยอมรับว่า เป็นหนึ่งในคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของซิตี้ในการลุ้นแชมป์ครั้งนี้ครับแน่นอนครับทุกคนทราบดีว่าเชลซีในปีนี้เป็นเชลซีที่มีความสม่ำเสมอและคงเส้นคงวามากที่สุด และเป็นทีมที่ทำแต้มหล่นน้อยที่สุดแม้ว่าในเกมล่าสุดจะทำได้เพียงเสมอกับทีมรองบอลก็ตามที แต่ก็ต้องถือว่าภาพรวมของเชลซี ดูดีพอสมควรเลยและที่น่าสนใจครับเชลซีทีมนี้เป็นทีมที่มีความยืดหยุ่นในตัวเองสูงมาก ยืดหยุ่นอย่างไรครับคือต้องชื่นชมทางโทมัสทูเคิลครับที่วางระบบระเบียบได้ค่อนข้างชัดเจนวางแนวทางเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดคือเล่นหลังสามเนี่ยแหละแต่จะเป็นหลังสามแบบไหนหลังสามที่เปิดเกมรุกหนักหรือว่าจะเป็นหลังสามที่เล่นเกมรับเต็มตัวมันก็มีหรือจะเป็นการใช้ผู้เล่นอื่นๆที่สลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาบางครั้งเซนเตอร์คุณไม่ใช้ตัวเก่าครับคุณมาใช้อย่างมาลองซาเทโบชาโลบาเขาก็ใช้ นะครับเป็นการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะภายในตัวทำให้สภาพร่างกายไม่ได้กรอบเกินไปหรือว่าบางเกมคุณจะใช้แบบว่าเฮ้ยพลังเกมรุกเต็มที่เลยอ่ะคุณใช้ริสเจมแล้วริสเจมเองนะครับก็พัฒนาตัวเองได้เป็นฟูลแบ็กที่สามารถยิงประตูก็ได้แอสซิสต์ก็ได้ด้านข้างครับคุณใช้ได้หมดเลยครับเบนชีเวลมาร์กอสอลอนโซตรงกลางเห็นไหมครับ นาทีนี้เชลซีไม่จำเป็นที่ต้องไปฝากความหวังเอาไว้กับเอ็นโกโลกองเต้นั่นคือเครื่องตอกย้ำว่าเอ็นโกโลกองเต้นั้นโอเคคุณอาจจะเป็นคนสำคัญครับแต่ เชลซีทีมนี้เป็นเชลซีที่เน้นด้วยระบบทีมเวิร์กเป็นหลัก แล้วในเวลาเดียวกันมีความยืดหยุ่นในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ใครโชว์ฟอร์มไม่ดีตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังคุณก็โดนถอดได้เลยต่อให้ว่าคุณจะเป็นคนสำคัญแค่ไหนแต่ถ้าคุณโชว์ฟอร์มไม่ดีไม่ได้สร้าง Impact ให้กับทีมคุณก็โดนถอดออกครับอย่างเมสันเมาส์เขาก็เคยมาแล้ว นี่คือความยืดหยุ่นความหลากหลาย รวมไปถึงในช็อตที่ว่าเชลซี เป็นทีมที่ทุกคนสามารถทำประตูได้กันทั้งหมด เราก็ได้เห็นครับอ่ะไม่มีลูกากูไม่มีตัวโมแวร์เนอร์แต่ไคฮาวเวสก็ยิงได้มีซีเยกก็ได้โอดอยก็ยิงได้รีเซมจู่ๆพุ่งขึ้นมาและยิงประตูสวยๆให้กับทีมได้ แดนกลางคุณมีตัวแอสซิสต์นะครับอะไรแบบนี้แต่มันก็มีข้อที่น่ากังวลคือ ทุกเกมคุณไม่สามารถที่จะฝากความหวังเอาไว้ได้กับฟูลแบ็กหรือจะเป็นเกมแดนกลางหรือจะเป็น ตัวด้านข้างแต่คนที่ต้องทำประตูให้อย่างสม่ำเสมอก็คือในเรื่องของ กองหน้า เมื่อกองหน้าอย่างลูกากู ก่อนเจ็บ คลำเป้าไม่เจอโอเคเข้าใจครับ ในเนื้องานอื่นๆ อาจจะดูดีแต่เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเชลซีต้องการกองหน้าตัวเป้าที่เป็นแบบโป้งปิดบัญชีทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นแบบนั้นได้เนี่ยเชลซีก็จะ น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมเหตุการณ์ที่เสมอรองบอลอย่างไม่น่าเชื่อมันก็จะไม่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทูเคิลก็ต้องไปแก้ ต่อมาครับในเรื่องของอะไรเรื่องของเอริอาเมนดี้ที่ช่วยรักษาคลีนชีทได้ตลอดเวลา เนี่ยครับคือถ้าวันใดวันหนึ่งเมนดี้ไม่อยู่ ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันออฟเนชั่นครับ เกปาจะ ทดแทนกันได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมานั้นเชลซีก็มีความเปราะบางในเรื่องของเกมรับเหมือนกันนะ แต่ เมนดี้ช่วยเอาไว้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับว่าเมนดี้เหนียวจริง รวมไปถึง เชลซียังถูกมองว่า อาจจะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์สักเท่าไหร่โดยเฉพาะในเกมที่ถูกแมนซิตี้บุกมาอัดคาถิ่นครับเกมนัดนั้นถือว่าเป็นการพ่ายแพ้คู่แข่งโดยตรงแล้วยังเป็นเกมที่เชลซีแพ้แบบสู้ไม่ได้ด้วยครับไอ้ตรงนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ยเชลซีคุณดีพอหรือเปล่าคุณยืนระยะอยู่หรือไม่ นี่คือเรื่องของเชลซีที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเชลซีมีศักยภาพดีมากพอ ในการที่จะคว้าแชมป์ลีกในบั้นปลายแต่มันมีอะไรบางอย่าง ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเต็งหนึ่งอย่างแมนซิตี้ครับ ซิตี้เนี่ยเป็นทีมแปลกเหมือนกัน เป็นทีมที่บทจะแพ้ ก็แพ้เลยโดยไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นอย่างในเกมที่ถูกคริสตัลพาเลซบุกมาอัดถึงบ้าน ใครจะไปเชื่อครับว่าซิตี้จะแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซ แต่สุดท้ายแล้วก็คาบ้าน โดนไล่ออกโดนสวนทีเดียวโป้งเปี้ยงเรียบร้อย หรืออย่างในเกมที่ทำได้เพียงแค่เสมอเซาท์แฮมป์ตัน ใครจะไปเชื่อครับที่เล่นได้ดีกว่า ซิตี้มีแบบนี้ครับ แต่ซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้ที่เพียบไปด้วยคุณภาพคุณภาพจากกึ๋นของเป๊ป คุณภาพจากความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะคุณภาพจากแนวทางการเล่นที่เรารู้สึกได้ว่า ซิตี้เป็นทีมที่เอาชนะได้ยากครับคุณต้องเจ๋งจริงแกร่งจริงและเป๊ะจริง ถึงจะเอาชนะซิตี้ได้ ซิตี้เป็นทีมที่เสียประตูยากนะครับ มีกองหลังที่ดี มีฟูลแบ็กที่ใช่ แดนกลางที่แน่น เข้าอกเข้าใจกัน มีการเปิดเกมรุกที่หลากหลาย และกลยุทธ์ในการเข้าทำที่หาตัวจับยากครับ แต่มันขาดอยู่อย่างเดียวคือกองหน้าโป้งปิดบัญชี หมัดน็อกเนี่ยบางครั้งคุณต้องมี บางเกมคุณต้องอาศัยโอกาสหลายต่อหลายครั้งกว่าจะได้ประตู แต่ถ้าคุณมีกองหน้าแบบเครื่องจักรถล่มประตูคนเดียว แล้วใช้โอกาสไม่เปลือง เรื่องนี้ซิตี้จะน่ากลัวมาก เหมือนกับตอนที่พวกเขามีซิโก้ อโกรกุลอยู่ในทีมเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวมีประตูแล้ว แต่ซิตี้ในเวลานี้ยังขาดส่วนนี้ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีของบรรดาคู่แข่งแหละ ที่ซิตี้ยังไม่มีกองหน้าอย่าง เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ กองหน้าอย่าง แฮร์รี่ เคน แต่ถึงอย่างไรครับ ซิตี้ก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวมากนะฮะ อันนี้พูดตรงๆว่ามาตรฐานพวกเขาสูง แล้วช่วง สองสาม ขวบปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าซิตี้อ่ะออกสตาร์ทได้แบบนี้แหละ กระท่อนกระแท่น ไม่ได้สวยงาม perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรบางอย่าง ในการพุ่งทะยานไปที่สู่เส้นชัย อย่างในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับ จำกันได้ไหมฮะ เป็นปีที่การลุ้นแชมป์เนี่ยขับเคี่ยวกันอย่างเมามันมาก สิบเอ็ด นัดแรกผ่านไป ลิเวอร์พูลกับซิตี้เนี่ยเบียดกันแบบโอ้โหสุดๆเลย สิบเอ็ด นัดแรก ชนะ เก้า เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเท่ากันเป๊ะ คือเบียดกันไปเบียดกันมารู้สึกว่าโอ้โหนี่สูสีมาก จนกระทั่งเจอกันเองครับ และซิตี้สามารถชนะลิเวอร์พูลได้ มันกลายเป็นเปลี่ยนโมเมนตัมไปพอสมควร พอหงส์สะดุด แล้วก็สะดุดไปหลายนัด จนกระทั่งในช่วงท้ายซีซั่นซิตี้ run ยาวครับ เข้าเบรกแบบไม่สนใจใครเลย และชนะ สิบสี่ เกมรวด ไปจนสุดท้ายของฤดูกาล ในขณะที่ครึ่งฤดูกาลหลัง โอ้โห ซิตี้ชนะคู่แข่งแบบ สิบแปด เกมจาก สิบเก้า นัด นี่คือมาตรฐานซิตี้ครับ อย่าให้ได้ติดเครื่อง ถ้าติดเครื่องแล้วเข้าเบรกเข้าฝักเข้าฟอร์มเมื่อไหร่เนี่ย อันตราย เหมือนกันครับ ซีซั่นที่แล้ว เป็นซีซั่นที่ซิตี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ออกตัวกระท่อนกระแท่น สิบเอ็ด เกมแรกชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีเพียง สิบเก้า แต้ม เหมือนจะไม่พอ เหมือนจะยกธงขาวแล้ว แต่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากจบนัดที่ สิบสอง ซิตี้ก็ run ยาว คว้าชัยแบบ สิบห้า เกมรวด เจอจุดเปลี่ยนที่สำคัญ นั่นก็คือการใช้คู่เซนเตอร์ จอห์นสโตนกับรูเบน ดิอาส เนี่ยฮะ พอเจออะไรจุดที่มันลงตัวเมื่อไหร่ ซิตี้นี่น่ากลัว แล้วตอนนี้พวกเขายังเกาะกลุ่มหัวตารางได้อยู่ แล้วคุณภาพนักเตะยังดูดีเหมือนเดิมครับ มีแกนหลักมีโครงสร้างสำคัญตัวนักเตะค่อยๆทยอยหายเจ็บกันกลับมา เหลือแต่แค่กองหน้าตัวเป้านี่แหละ อย่าให้ซิตี้ไปซื้อนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาว ไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านแตกแน่นอน แต่นี่คือมุมมองของบรรดาสื่อกูรูนักวิเคราะห์ commentator จากทั้งฝั่งต่างประเทศและในประเทศที่ผมเอามารวบรวมกัน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากพ้นโค้งแรกของฤดูกาลมันก็ได้มีอยู่สามทีมครับ ซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลที่ขับเคี่ยวกันมันอยู่ที่ว่าทีมไหนจะยืนระยะได้ดีมากน้อยกว่ากันทีมไหนจะสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีกว่ากันเพราะทั้งสามทีมเนี่ยเอาตรงๆก็มีจุดบกพร่องแตกต่างกันออกไปปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับทั้งเจอร์เก้นคล็อปเป๊ปและก็ทูเคิลเนี่ยครับในการที่จะเอาชนะ จุดต่างๆที่เป็นอุปสรรคขวากหนาม ก่อนถึงเส้นชัยครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้าวินแต่สนุกครับในซีซั่นนี้ การขับเคี่ยวระหว่างซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูลบอกเลยว่าสะเดาเร้าใจแน่นอนนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของไทย Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณซูซูกิ ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญ SUZUKI DealDDay ออกรถซูซูกิทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน ได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร